สวัสดีค่ะ ดิฉัน Crown Star Director นันทิชา คุ้มศรีวงศ์จากจังหวัดนครราชสีมา ต้องขอขอบคุณบริษัท KANGZEN เคนโก และสมาคมขายตรงแห่งประเทศไทย ที่มอบรางวัลอันทรงเกียรติในครั้งนี้ รางวัลนักขายตรงดีเด่นประจำปี 2567 ให้กับดิฉัน ซึ่งต้องขอบคุณบริษัท KANGZEN อีกครั้งที่เห็นความมุ่งมั่นและตั้งใจทำงานตลอดระยะเวลา 20 ปี ที่ตัดสินใจออกจากงานประจำและมุ่งมั่นทำงานกับบริษัท KANGZEN อย่างเต็มที่ และถือว่าเป็นรางวัลและความภาคภูมิใจอันสูงสุดที่ดิฉันได้รับค่ะ บริษัท KANGZEN เคนโกเป็นธุรกิจขายตรงสีขาวที่อยู่คู่คนไทยมากว่า 3 ทศวรรษ มีสินค้าอยู่ 3 กลุ่มใหญ่ๆนะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์สุขภาพ ความงาม และครัวเรือน และในช่วงที่ผ่านมาจะมีสินค้ากระแสเข้ามาสู่ระบบธุรกิจทำให้มีผลกระทบต่อยอดขาย แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปมันทำให้เราพิสูจน์ได้แล้วว่าสินค้าที่ไม่ดีจริงไม่สามารถอยู่ในตลาดได้ จนถึงปัจจุบันนี้บริษัท KANGZEN เคนโกได้พัฒนาสินค้าอย่างต่อเนื่องเพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภค จึงทำให้ดิฉันสามารถอยู่ในธุรกิจนี้และนำสินค้าดีๆไปสู่ผู้บริโภค และทำให้ดิฉันประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ อยากฝากถึงทุกท่านในวันนี้นะคะ ธุรกิจขายตรงเป็นธุรกิจที่มีเสน่ห์สามารถทำได้ทุกคน เราไม่จำเป็นที่จะทิ้งอาชีพเก่าแล้วมาเริ่มอาชีพธุรกิจขายตรง เราสามารถทำควบคู่กับงานประจำได้ เป็นธุรกิจที่สามารถเติมเต็มความฝันให้กับทุกอาชีพ ยิ่งในยุคปัจจุบันนี้เป็นยุคออนไลน์ เราสามารถดึงศักยภาพตัวเราเอง เพื่อสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ สามารถได้กลุ่มลูกค้าได้มากขึ้น คนที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจขายตรง ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากเราเลย นอกจากมีความฝันที่ชัดเจน มีเป้าหมายที่ชัดเจน เรียนรู้และลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ฝากไว้นะคะสำหรับคนที่ยังมีความฝันและจะไปให้ถึงฝันธุรกิจขายตรง สามารถทำฝันท่านให้สำเร็จได้ค่ะ